เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งที่ดีที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ อย่าลืมนะครับก็ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่านะครับก็ เอ่อเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่วิดีโอนะครับหรือว่าในแต่ละ อี พี นะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะ เมื่อท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ที่สำคัญอย่าลืมนะครับก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งก็เนื่องจากว่าเวลาผม อัปโหลดนะครับนะวิดีโอชุดใหม่ๆขึ้นไปก็จะ ได้เด้งไปหาท่านนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านนั้น ได้รับการรับชมนะครับนะทุกคลิปทุกวิดีโออย่างต่อเนื่องนะครับนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในแต่ละวิดีโอนั้น ผมพยายามได้นำนะครับเขาเรียกว่า เอาความหลากหลายนะครับของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับแล้วก็มีดหลวงพ่อเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับมีดหลวงพ่อลุ่งนะ มีดหลวงพ่อกันและก็มีดหลวงพ่อกวยและเป็นมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เรียกว่าผมเองก็ได้มีเขาเรียกว่าได้มีโอกาสนะครับได้รวบรวมความหลากหลาย ของมีดนะครับเทพศาสตราของครูบาอาจารย์ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ เอาไว้ทุกๆองค์ทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแต่ที่มีมากที่สุดที่มีได้รวบรวมมากที่สุดนั้นก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีเขาเรียกว่า ความรักความชอบนะครับนะ ความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะต้องบอกว่ามากเป็น พิเศษนะครับจริงๆศรัทธาทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับแต่ก็ที่ ผมได้มีโอกาสได้คลุกคลีนะครับนะได้อยู่กับคุณตาสมัยผมเป็นเด็กๆนะ ก็คุณตาผมนี่ท่านเป็นหมอนะครับในยุคโบราณนะ อ่าก็ท่านเป็นผู้ที่รักษานะครับดูแลชีวิตคนมาเรียกว่ามากต่อมากแต่ว่านับไม่ถ้วนอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อ่าเป็นผู้ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตคนเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับนะการรักษาของท่านเนี่ยก็จะมี ผมเห็นท่านแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คนที่พวกโดนภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ ถือว่าเยอะที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะใช้ทางด้าน เวทมนต์หรือว่ามีดหมอหรือ คนยุคนั้นเขาเรียกเป็นมีดอาคมนะครับนะเป็นมีดอาคมนะ ก็ได้ทำการรักษาคนกลุ่มนี้ไปนะครับส่วนกลุ่มที่สองคนก็จะเป็นพวกเป็นไข้เป็นหนาวเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะก็คือ ตามพื้นบ้านทั่วไปนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะใช้พวกสมุนไพรนะครับเป็นยารากไม้พวกเปลือกหอยเปลือกปู นะก็เป็นยาดับพิษดับร้อนยาร้อนยาเย็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็จะแล้วแต่ก็คนที่เป็นไข้เป็นหนาวนั่นก็คือ มีอาการเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าตัวร้อนก็จะใช้ยาเย็นนะครับไปดับความร้อนประมาณนี้นะประมาณนี้เอาละครับก็เกริ่นนะครับให้ท่านได้รับทราบเป็นอันว่า หากท่านไหนนะครับนะที่เข้ามาติดตามนะครับนะท่านใหม่ๆก็ ชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับยกเว้นคำถามเดียว และคำตอบเดียวก็ขออนุญาตเอาไว้นะครับในแทบจะเรียกว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอก็ว่าได้นะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็ไม่ต้องถามเข้ามานะครับก็ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับนะส่วนใหญ่ท่านใหม่ๆก็จะถามเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับก็ ยังไม่ทราบในเรื่องของกฎจรรยาบรรณนะครับคนใหม่ๆก็จะถามเข้ามานะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนั่นแหละนะแต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับ ก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ไม่ต้องการคำตอบ เยอะนะครับเขาต้องการแค่คำตอบเดียวนะ มีดผมต้องแท้เท่านั้นนะครับอาจารย์ Nakarin ห้ามตอบเก๊เด็ดขาดถ้าตอบเก๊มีเรื่องกันแน่ๆประมาณนี้นะ คือเขาปักธงเอาไว้คำตอบเดียวนะครับต้องการคำตอบเดียวห้ามตอบคำอื่นเด็ดขาดถ้าตอบคำอื่นมีปัญหากันเลยประมาณนี้บางท่านก็โกรธนะ เออไม่ทักทายกันเข้ามาเลยบางท่านนะครับกระหายไปเลยประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ก็ เรามีอะไรเราก็เรียนกันตรงๆอย่างนี้แหละนะ อ่าก็คือแจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบนะครับถ้าไม่ถามจะทราบได้ยังไงอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับนะ อ่า ก็นี่แหละครับที่มานั่งทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยนะครับนะจริงๆแล้วผมเนี่ยนะครับอยากจะเรียนท่านตรงๆว่านอกจากคลิปจากวิดีโอผมเนี่ยผมเห็นมีหลากหลายท่านมีหลากหลายครูบาอาจารย์ที่ท่านเข้ามานั่งทำนะ อ่านั่นแหละครับก็ลองนะครับนะเข้าไปเลือกหานะครับเข้าไปศึกษาดูแต่ละ ท่านแต่ละครูบาอาจารย์เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเขาคงจะมี ของดีๆนะครับมีมีดดีๆมาด้วยกันทางนั้นแหละนะครับนะไม่มีใครที่จะ นำเอามีดที่ไม่ใช่นะครับมาขึ้นหน้าอ่า YouTube นะครับมาลงวิดีโอเนี่ยคงไม่มีอ่ะนะ ส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของแต่ละท่านมาเป็นอย่างดีอันนี้ผมคิดเองนะอันนี้ผมผมผมประเมินเอานะครับก็เนื่องจากว่าอย่างที่ผมได้เรียนท่านไปนะ ถ้าเป็นมีดหมอนะครับหรือว่ามีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับที่ผมได้มาทำคลิปวิดีโอส่วนใหญ่เป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกและผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะ ก็หมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีก็จะไม่เลือกเข้ามานะครับนะสิ่งที่ไม่ใช่ก็จะไม่เลือกเข้ามาส่วนท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็ อันนี้มันอยู่ที่มุมมองนะครับอยู่ที่มุมมองเขาบอกว่าคนที่จะ ได้ของดีหรือของไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองเป็นเรื่องสำคัญนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนเขามีสายตาที่แหลมคมนะครับไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มแต่เป็น เห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะเพราะนั้นคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก บางคนก็มองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางคนก็มองเห็นดอกบัวเป็นกงจักรนะ มันกลับกันไปหมดนะครับนะอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันเป็นเรื่องปกติเพราะอย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นนั้น ไปเห็นเหมือนท่านไปคิดเหมือนท่านไปทำเหมือนท่านนะครับมันก็คงไม่ใช่นั่นแหละครับนะผมจึงบอกว่าการที่เราอยากจะมี มีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับเอาไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งหรือว่าสองเล่มหรือว่านักที่กำลัง เป็นนักสะสมใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปปรึกษาใครการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยถ้าท่านไปปรึกษาผิดคนก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้จริงคนไม่รู้กว้างนะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็จะเสียความรู้สึกนะครับนะก็คือได้เลยนะครับนะ อาจจะเขาเรียกว่าสูญเสียสิ่งดีๆไปนะสูญเสียโอกาสนะเรียกว่าแทนที่ได้ของดีกลับไม่ได้ของดีนะครับก็เนื่องจากว่าไป ฝากนะ ชีวิตไว้กับใครคนใดคนหนึ่งว่ากันง่ายนะครับนะผมจึงเรียนว่าอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นจะเห็นเหมือนท่านจะคิดเหมือนท่านนะก็หมายความว่าเขาจะมองไม่เห็นในสิ่งที่ท่านบอกว่าดีนะอะไรที่ท่านบอกว่าดีเขาบอกไม่ดีอ่ามันมองกลับกันไปหมดนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็นะก็ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับที่ผมได้รวบรวมไม่ว่าจะเป็นมีด ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับนะเป็นมีดควานช้างที่วางไว้ข้างหน้าหรือจะเป็นมีดปากกานะครับสาลิกาอะไรต่างๆผมก็มาวางไว้ให้ท่านได้ชมนะควบคู่ไปด้วยนะครับนะ ส่วนวันนี้จะนำเอาเป็นมีดด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะครับนะก็มีความยาวนะครับเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักเก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยที่สำคัญเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ อ่าเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับอ่าเล่มนี้นะเป็นมีดที่ขนาดพกพานะ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักเก้านิ้วตอกย้ำตรงนี้นะครับนะเอาล่ะครับวันนี้นะครับก็ลองมาเยี่ยมชมกันนะครับว่านี่นะ อ่านะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมให้ท่านดูนะครับก่อนเราจะไปชมในส่วนของภายนอกนะครับนะ เราก็มาชมในส่วนของภายในนะครับนะอ่ามาชม ก่อนที่จะไปชมในส่วนของภายในเรามาดูมาชมในส่วนของภายนอกนะผมก็พูดกลับกันนะครับนะ ก็นี้แหละครับเวลานั่งพูดนั่งคุยนะครับนะนานๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพลาดพลั้งนะครับไม่ว่าคำไหนที่ผมได้พูดผิดไปพลั้งไปนะ อ่ามันไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะครับก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ ไม่มีใครนะครับลงมือทำงานแล้วจะไม่ผิดพลาดนะครับนะก็ เราก็อย่าไปสนใจในคำผิดนะครับนะ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปการศึกษาเรียนรู้นะครับที่ดีนั้นก็ต้องเป็นผู้ฉลาดเลือกนะครับก็ต้องหมายอ่าก็หมายความว่าเลือกในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานดังที่ผมได้กล่าวเอาไว้ในเบื้องต้นนะครับว่าเขามีสิ่งเลวบ้าง นั้นก็ช่างหัวเขาแต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับนะ คำไหนที่เป็นขยะนะครับเมื่อฟังแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่จำเป็นนะครับห้ามหยิบไปเด็ดขาดหยิบไปแล้วมันก็รกเปล่าๆประมาณนี้นะ อ่าอย่าอย่าหยิบไปนะครับนะ จงเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้เท่านั้นนะครับนะก็เหมือนกับการที่ผมดูมีดมาแต่ละเล่มนี่ครับที่จะ มาให้ท่านได้เยี่ยมชมให้ท่านได้ศึกษาเนี่ยก็ ต้องเลือกเป็นมีดชั้นครูนะครับนะมาต้องเลือกเป็นมีดชั้นครูถ้ามีดมันไม่ใช่นี่ก็ จะไม่ได้เลือกมานะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องเลือกมานะอะไรที่ไม่ใช่นี่ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกมานะครับเพราะเลือกมา อ่ามันก็จะทำให้เขาเรียกว่า เสียประโยชน์นะครับนะไม่ได้มีประโยชน์อะไรว่ากันง่ายนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับที่สำคัญเป็นมีดแหมเจ็ดเก้านะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะพูดถึงฝักก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับอย่างดีแหละนะ อ่านะครับนะ ก็หมายความว่ามีดสองกษัตริย์ก็จะมีนาคกับมีเงินนะครับนะเงินก็ อ่า หน้าก็จะเป็นแหวนที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็นแหวนส่วนเหนือบนขึ้นมาจะเป็นเงินทั้งหมดนะ เป็นเงินทั้งหมดนะครับนะที่สำคัญเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนนะ เอาล่ะพอพูดถึงนะครับนะในส่วนของมีดเองครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คือสามส่วนใหญ่ๆด้วยกันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักและสองจะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ อ่าสามจะเป็นในส่วนของใบพอพูดถึงใบนะครับก็จะ ชักออกมาให้ท่านได้รับชมนะ อ่านี่นะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับท่านได้ตอกลายเป็นเสมาใบโพในยุคโบราณมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ อ่ายุคต้นๆนะครับส่งต่อเข้ามาสู่ยุคกลางนะเป็นศิลปะที่ ได้สร้างขึ้นตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับนะของของยุคกลางหมายถึงว่าเป็นช่วงต้นๆของยุคกลางนะไม่ใช่มีดยุคต้นนะครับนะ อ่าก็ อย่าไปตีโจทย์ผิดนะครับอย่าไปเข้าใจผิดนี่นะครับก็ ค่อยๆนะครับดึงออกมาให้ท่านได้เห็นนะครับความปราณีตนะครับความวิจิตรของมีดเล่มนี้นะ อ่าพอดึงนะครับใบออกมาเสร็จปั๊บก็จะให้ท่านได้รับชมในส่วนของภายในของฝักนะครับเมื่อสักครู่นี้ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายนอก ภายนอกว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับให้ท่านได้รับชมนะลองพินิจพิจารณาดูนะครับนะก็ผมเองจะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับก็จะไม่บอกนะ แต่ต้องการให้ท่านเนี่ยก็คือลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้นก็คือลองมาวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับท่านเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็ค่อยว่ากันนะ เมื่อดูแล้วหากเห็นว่ามันดูดีมีประโยชน์นะครับก็ กดหูมานะครับนะเข้ามา สนทนากันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็โทรเข้ามานะครับพูดคุยกันสนทนากันแบบยาวๆได้นะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับก็ดูแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็กดมาเช่นเดียวกันนะครับนะมาสอบถามรายละเอียดกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้นี่แหละนะ แต่ถ้าเป็นมีดนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอของผมทุกเล่มเลยก็ยินดีนะครับที่จะตอบให้ท่านทุกๆคำถามจริงๆนะครับยกเว้นมีดของท่านอื่นนะครับมีดของท่านอื่นก็จะขออนุญาตก็จะไม่ตอบแม้กระทั่งมีดของตัวท่านเองนะครับก็เนื่องจากว่ามีดตัวท่านก็จะมีที่มาเช่นเดียวกันนะ อ่านะครับก็ไม่อยากที่จะไป ละเมิดนะครับสิทธิของผู้อื่นหรือไม่อยากที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์ของมีดท่านอื่นนะครับที่สำคัญนะก็จะไม่ไปเสียมารยาทนะครับในการที่จะไปตอบนะ ของมีดท่านอื่นนะยกเว้นมีดของผมเท่านั้นนะครับก็ยินดีที่จะตอบให้ท่านในทุกๆคำถามเมื่อท่านชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ เอาล่ะนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะเสร็จแล้วเราก็มาชมในส่วนของภายในนะครับของมีดเล่มนี้นะ อ่าเฉพาะใบนะครับห้านิ้วเป๊ะพอดีเลยมีดเล่มนี้นะเฉพาะใบนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดที่ได้ผ่านการพัฒนาที่มีรูปแบบที่ชัดเจนก็คือมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญนะครับเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับแล้วก็เป็นศิลปะฝีไม้ลายมือที่ตอกลายต่างๆเป็นของช่างสอน พูดถึงช่างสอนนะครับท่านก็จะมีฝีไม้ลายมือที่โดดเด่นทางด้านเสมาใบโพก็ดีหรือจะเป็นนาคเกี้ยวก็ดีจักรนารายณ์ก็ดีนะ หรือว่าลายต่างๆนะครับนะผีเสื้อกนกนะอะไรต่างๆพวกนี้ก็ ฝีไม้ลายมือของท่านนั้นต้องบอกว่ามีความงดงามมากนะครับนะมีความวิจิตรมากโดยเฉพาะในเรื่องของลายเสมาใบโพเต็มใบครึ่งใบที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ อ่านะครับนะ อาจะเป็นเสมาครึ่งใบนะครับก็ถือว่าโดดเด่นนะครับนะแต่ที่โดดเด่นยิ่งกว่าก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะถือว่า เป็นมีดของครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ใน เป็นช่างยุคกลางนะครับนะช่างยุคกลางมีใครบ้างล่ะนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่างชิมนะครับมาช่างสอนนี่แหละนะ อ่าแล้วก็จะเป็นช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างถมอ่านะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนะครับมานะก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่อยู่ในเขตอำเภอพยุหคีรีนะครับนะเขตจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่างยุคกลางนั้นก็จะเป็นลูกเป็นหลานของช่างยุคต้นนะครับทั้งสิ้นเลยนะทั้งสิ้นเลยนะก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับนะ ถ้าไม่มีช่างยุคต้นหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านเนี่ยเราก็จะไม่รู้จักคำว่าช่างยุคกลางนะครับที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะ นี่แหละครับก็อยากให้ท่านได้ลองชมดูนะครับนะผมจะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อยากให้ท่านเนี่ยลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านเนี่ยลองมาใช้ พินิจพิจารณาด้วยกันนะครับนะ ก็ที่สำคัญเขาบอกว่าคนที่ใช่นี่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นนะ คนที่จะได้ของดีไปไว้ในครอบครองนะครับนะการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ การมองเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะครับว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดูสิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาเพียงสิ่งดีๆเพียงส่วนเดียวและอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ อ่าต้อง เลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะไปใช้งานนะ ก็ที่สำคัญการมองนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ อ่าก็อย่างที่ผมได้เรียนไปสองคนโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปสมดนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ไม่ได้แปลกว่าชีวิตคนเราทำไมถึง ประสบความสำเร็จนะครับก็คือไม่เหมือนกันนะ การเป็นอยู่นะครับนะทำไมไม่เหมือนกันนะก็ล้วนแต่ว่า เกิดจากการมองทั้งสิ้นนะครับนะเกิดจากการมองทั้งสิ้นนะครับผมเชื่อว่าแต่ละท่านนั้นก็คงมีจริตนะครับมีเซนส์นะครับที่ดีประจำตัวของท่านอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าท่านไหนจะนำมาออกมาใช้มากใช้น้อยแค่ไหนอย่างไรอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ อพอดูในส่วนของใบเสร็จปั๊บเราก็มาดูในส่วนของกันนะครับกันก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นพวกตะกรุดนะครับนะ หรือมวลสารนะครับผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับท่านจะมาบรรจุลงไปในกันนี่นะครับนะในกันเนี้ยนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะ อ่าหรือมีดยุคต้นๆนี่ก็จะปิดด้วยไม้มั่งอะไรมั่งไม้ที่นำมาปิดก็ล้วนแต่ว่าเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์นะครับหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเช่น ไม้คูนนะครับไม้มะขามไม้มะยมนะ พญางิ้วดำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็จะนำมาทำฝักมั่งทำด้ามมั่งทำปิดนะครับนะกันมั่งอะไรต่างๆพวกนี้นะก็อันนี้ก็ล้วนแต่ว่า เป็นถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับนะก็จะนำสิ่งเหล่านี้มาใช้นะก็เยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะ อ่านะครับนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้ามนะครับส่วนด้ามก็ เป็นงาดิบๆเป็นงาธรรมชาตินะครับไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งนั้นแหละนะครับนะเป็นงา ผ่านการเวลามาค่อนข้างยาวนานนะครับแต่มีดเล่มนี้ก็จะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะท่านจะดูจากปลายด้ามนะครับก็จะมีรอยฝน นะครับเพื่อที่จะทำการรักษาคนอย่างที่ผมได้เรียนไว้เบื้องต้นนะครับสมัยคุณตาของผมเนี่ยท่านจะใช้ ปลายด้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเท่าที่ผมได้เห็นนะครับสมัยเป็นเด็กนะ อ่านะครับก็เห็นท่านฝนเรียกว่าจุ่มน้ำให้คนที่โดนพวกยาพิษยาสั่งนะ อ่าแม้กระทั่งพวกโดนพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆคนนี้นะครับนะก็ สามารถที่จะทำให้คนนั้นก็คือหายก็เรียกว่าจาก ภัยเหล่านั้นนะครับนะจากสิ่งเหล่านั้นได้ว่ากันง่ายนะครับอันนี้ก็ให้ท่านได้รับชมนะครับโดยเฉพาะมีดเล่มนี้เป็นมีดที่ได้ผ่านประสบการณ์เรื่องราวมาค่อนข้างพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ อ่าส่วนท่านเห็นเป็นสีน้ำตาลนะครับนะก็คือก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เนื่องจากว่าในส่วนของด้ามนั้นจะผ่านการสัมผัสมาค่อนข้างมาก นะมือของคนเนี่ยนะครับนะชีวิตของคนเนี่ยการกินไม่เหมือนกันบางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินมันบางคนกินเค็มนะเปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรต่างๆคนนี้นะครับนะพอสัมผัสมากๆเนี่ยก็ เมื่อผ่านกาลเวลาไปนานนะครับงาก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะเพราะนั้นก็ไม่ได้แปลกอะไรอันนี้เขาบอกว่าถ้ามองเป็นจะเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นนะจากสายตาของท่านนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือยี่สิบห้านะครับกับห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับการสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่และท่านเก่า เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์เข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุงหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับก็เข้ามาช่วยกันนะเชิดชูบูชานะครับเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับลูกหลานโหลนเลนนะครับนะของพวกเรานะครับก็ให้เขาได้เข้ามาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับพวกเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนะครับนะของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างเช่นมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่ท่านได้สัมผัสอยู่ในขณะนี้นะครับที่ผมให้ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับศิลปะของช่างสอนนะครับมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญนั้นนะครับเป็นลายที่เป็นพิมพ์นิยมว่ากันง่ายนะครับเป็นลายนะเป็นพิมพ์นิยมนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เอาล่ะนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะ ให้กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เห็นก็อยู่นะ เขาเป็นครูแล้วไงเนี่ย ใช่